การอัปเดตมีการไปดูดีเกมใหม่ก็ที่ผมเข้ามาคือFlushZone Universe Rp 1การอัปเดตของเผ่าโถส้วม ซึ่งอันนี้ผมรำคาญเสียงของเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่มั้งน่าจะตัวใหม่ อันนี้คือป้ายผมนะอันนี้เป็นได้เปล่าโอเคไม่ได้เป็นได้เฉย อันนี้มันได้ฟรีนะผมเลยไม่เป็นไรขอดูแปลงร่างตัวนี้ก่อน เดินช้ามาก Skibidi Toilet ตัวนี้ เรียกว่า normal toilet ก็พอ จะไปเรียก Skibidi เอาล่ะเดินอย่างช้าเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะ ข้ามไปก่อนนะ โอเคเราไปข้ามตรงนี้เราจะแค่ข้ามตรงนั้นคือว่านานอ่ะ เขาว่าเก็บชั่วโมงอันนี้มี map ใหม่ไหมอันนี้คือ map บิงอะไรสักอย่างอันนี้ผมเคยแอบไปแล้วมันไปยาก งั้นไป map อย่าง Big City กันดีกว่าเห็นมันสวยดีแล้วก็ ผมก็ถ่ายรูปไปแล้วด้วยได้เวลาไปละ โย ยูได้เวลาไปแล้ววี วีอาเอ้ย เมื่อกี้อะไรบั๊กเหรอ วีได้เวลาแล้วเอาละได้เวลามีแอนิเมชั่น กัด เงียบเงียบเงียบเอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกมีการกระตุกเล็กน้อย ไปที่อื่นดีกว่าโคตรช้าด้วยตัวนี้แล้วถ้าเป็นตัวหนึ่งนอนที่ช้า อ๋อแบบเป็นตัวแบบของจริงเปล่าของ Skibidi น่าใช่กัด เงียบเงียบเงียบโอเคนะแบบการร้องเพลงสอง โอเค แล้วก็การร้องเพลงหนึ่งไม่มีเสียงมีแต่ แอนิเมชัน โอเคกูคือน่าจะ reset อันนี้ล้าง โอ้โหเสียงกดชักโครกแบบดังมาก ใครกินข้าวอยู่ต้องขออภัยด้วย ขออภัยด้วยนะครับผม ขออภัยด้วยนะฮะ หลับตะลึง ไปภาษาไทยนี่งงเลยเนี่ยน่าจะเป็น fish ไม่ใช่สิยิ้ม มันก็ยิ้มกันแล้วนี่หน้ายิง เฮ้ยตกใจอ่ะนี่แบบพร้อมจะโดนเส้นหย่อยใช่ไหม ถ้าเป็น normal skibidi toilet มั้งนี่ ตกใจอ่ะไปซะ เดี๋ยวก่อนก็ต้องไปเป็นตัวใหม่ก่อนตรงนี้มาตรง skibidi toilet มันทำไมเป็นตรงไอเรียนเพราะว่า มันมีตัวใหม่อย่าง laser skibidi toilet size medium size giant size giant อยู่ข้างบนน่าจะเป็น medium นี่ก็ normal มั้งไม่รู้ อันนี้ตัวใหม่นะจะอัปเดตไหนก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว แล้วก็ ไอ้นี่พวกนี้ไม่ใช่ตัวใหม่อะเป็นการขึ้นเลขนี่คืออะไรเลข3นี่คือเลข5โอเค ผมจะเป็นไอ้ตัวนี้ด้วยเพราะว่าเวลายังเหลืออยู่แล้วเริ่มจาก normal laser toilet black <laughs> มันคือดำจริงอ่ะ เอาละโอ้ speed ก็นี่เองนั่นแหละ speed พอประมาณ แล้วก็ไป map ไป map ที่ นี่กว่า map ใหม่ ยังบลิก ไม่รู้เขาอ่านถูกหรือเปล่า ไม่รู้ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยดิ ฟุบว้าไปเลยว้าไปเลยนั่นแหละ นี่ว้าไปแล้ว เอาละโอ้ไม่มีใครมาเลยแบบนี้โล่งสบายใจละ <laughs> สบายใจอะไรทีนี้ โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้โอ้ยโอ้ มันกระตุกตรงนั้นมากกว่ามั้ง ตรงนี้มันกระตุกกระตุกเล็กน้อยอะไร มันกระตุกเล็กน้อยพอสมควรที่ frame rate มันน่าจะแบบยังไม่ได้เปิด frame rate ไง นี่ดู map ซะก่อนถ้าจะเป็น map ใหม่เขาจะสร้างใหม่มั้งก็จะไม่ผิดนะต่อสู้กับ โอเคโอ้ แกตายแน่ยุติธรรมการต่อสู้ กัดเหมือนเดิมเหมือนเดิมกัดเหมือนเดิม ไอ้แล้วผมไอ้ร้องเพลงมันจะฆ่ากับผมนะเพราะว่าเอ้ยร้องเพลง3อ๋อเป็น size medium แต่เป็น medium ขนาดเล็ก นั่นคือ medium ขนาดใหญ่โอเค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  มองกลับอันนี้เหมือนเดิมโอ้ยมีแอนิเมชันใหม่ว่ะ เตะซ้ายเตะขวาโอ้มีการโผล่อย่างนี้ด้วยไม่ชอบเลย ตัวแปร ไอ้นี้ เฮ้ยสีพี่วะ ปึ๊บ5 6 1โอเค อันนี้ตะลึงนี่ยาอันนี้คือระเบิดอะไร อ๋อระเบิดชักโครก <laughs> ถึงว่านะโอ้โถส้วมลอยด้วย อ้าวเดี๋ยว what the what ผมลอยได้ ฮัลโหล what ลอยได้ what the what ลอยได้เฉย <laughs> โถส้วมลอยได้โอเคปล่อยมาเลยโอเคโดน เด็กดอกคืออะไร อ๋อบาดเจ็บแต่คอไม่หั่นอ่ะโอ้ไม่ได้หรือไม่ดี แอนิเมชันแบบเขาไม่ smooth เลยอ่ะกูคือน่าจะ reset ถือธงซ้ายและธงเก อ๋อ อ๋อเป็นธงแบบโอ้ยฉันยอมแพ้ฉันอยากสู้แล้วอย่างงี้มั้ง โอเคได้รับบาดเจ็บ2เชี่ยเผาไฟงี้เลยเหรอ บีบคอ โอเคอันนี้คือตะโกน โอ้ตะโกนรอ ล้างนี่อันนี้ผมเห็นแล้วไม่ อันนี้ไม่ใช้ <laughs> ไม่ใช้ก็มากำบาดเจ็บที่หนึ่งโอ้เหมือนเดิมแต่เขาเปลี่ยนสีไฟเป็นสีส้มอันนี้เต้น <laughs> เดี๋ยว ส้วมไม่ได้เต้น แต่คอเต้น What the อย่างงี้เป็น Skibidi Human ดีกว่ามั้ง โอ้โห แอนิเมชันไม่ดีเลย ใครสอนให้ Skibidi What the freak What the hell ห้องน้ำพระ โพเซล่าห้องน้ำโพเซล่า ห้องน้ำเสริม white toilet อ่าฮะสีเทา อะไร iron เฮ้ย อะไรวะเนี่ย คนกำลังจะรีวิวแอนิเมชันอยู่ปะโท ห้องน้ำไททาเนีย ห้องน้ำสีน้ำตาล dude ห้องน้ำลายพรางหนึ่ง โอ้ สีดำ ห้องน้ำลายพรางสอง ระเบิด บึ้ม โอ้โห แล้วเป็นโจ๊กเลย โอเค ก็ร้องเพลงเหมือนเดิม ร้องเพลงสองเหมือนเดิม ต่อไปเป็นอุปกรณ์ อ๋อ อัปเกรด การอัปเกรดอาวุธ การอัปเกรดอาวุธของทางเหรอ อาวุธรถถังห้องน้ำ อ๋อ เป็น <coughs> ไอ้นี่นี่หว่า โอเค อาวุธ อัปเกรดอาวุธด้าน หรือว่าเป็น armor นั่นแหละ สำหรับใส่เครื่องเสียงก็คือหูฟัง โอเค ดนตรีสันติภาพ โอเค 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 อันนี้ลบกันน่าจะเป็นหูฟัง ดนตรี อันนี้ของจักรนอต ใช่ใช่ใช่เฮ้ย ไม่ใช่ของจักรนอตดิ ของไอ้จักรนอตไปเป็นอะไร อัปเกรดอาวุธ โอ้ เป็นปืน หรือจรวดวะ ไม่ อันนั้น อ๋อ นั่นจะเป็น jetpack ไม่รู้อะ อัปเกรดหม่งนิรภัย โอเค ดี ถือว่าแอนิเมชันดีอยู่ เพลงโจมตีเนี่ยของจักรนอต เออ ไม่ใช่เลเซอร์ โถ กดผิด เนี่ย ใช่ใช่ อันนี้ของก็จะจิว แล้วพอ พอ เดี๋ยวเวลาไม่พอ อัปเกรดชุดเกราะหนัก ชุดเกราะหนัก นี่ ปลดอาวุธหนัก อ๋อ นี่พัง ซ่อม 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 อัปเกรดปุ่มปิด โอเค ชาร์จเลเซอร์ อัปเกรดแว่น โอเค โอ้ แว่นใช้ได้อยู่ Laser cannon เย้ สุดยอด เลเซอร์แบบโคตรสุดยอด อ่ะ ปล่อยเลเซอร์ แล้วก็แบบยิงเลเซอร์อย่างเงี้ยได้ไหม ได้ เพราะว่ามันแยกกัน โอเค ทำลายอาวุธด้าน อู้ เป็นหน้าเกราะ โอ้ โอ้ พระเจ้าช่วย แล้วก็ตายใช่ไหม ตายเปล่า เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวขออนุญาต reset ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยว ไป ตัวต่อไป ไปกัน เป็น Medium size Laser toilet อันนี้ได้เหมือนกันนั่นแหละ เพียงแค่ตัวใหญ่ขึ้น ก็ไม่มีอะไรมากโอเค อัปเกรดเลเซอร์แค่นั้นแหละ แต่เป็นแค่ไซส์แค่นั้นแหละ มันก็ไม่มีอะไรมาก เรื่องเพียง เออ อ๋อเนี่ย เหมือนเดิมก็คือใหญ่ reset reset ตัวนี้ไม่มีอะไรบ้างก็แค่เปลี่ยนให้มันไซส์ใหญ่ขึ้น อ่ะข้ามดีกว่า ไป อ๋อแค่ไซส์ใหญ่อ่ะไม่ใช่ดูว่าทำไมออก นี่ อันนี้ medium size เล็ก อันนี้ medium size เล็ก อันนี้ไซส์ใหญ่เหมือนกัน เออ นั่นแหละ <laughs> ต่อไปเป็นเจ้า Skibidi ตัวอะไรอ่ะเป็นรถถังเหรอ คล้ายๆรถถังปะ คล้ายๆรถถังคล้ายๆรถถัง บวกแอนิเมชันได้เยอะจัดไอ้ลูกเพ่ โอ้โห ผมติดอะไรเนี่ย อ้าวไปไม่ได้ ไปไม่ได้ซะงั้น เออห้ามขึ้นบนนี้มาไม่ได้ เราไปที่ ภาพเดิม บลิก map ชิบลิก <laughs> map ชิบลิกเอา เออ ลงสักที นั่นแหละ frame rate น่าจะเยอะแน่นอน แล้วก็ลงน้ำที่แบบ ทำแอนิเมชันอะไรไม่ได้เลย ได้เวลา โอ้ยบอกแล้วตัวนี้ ดีไซน์แบบเท่มากอะ ดีไซน์ตัวนี้เท่จัด เอออ๋อทะลุมาจากดีเซอร์โอเค ก็เปิดร้องเพลง ไม่มีแอนิเมชันโอเค เปิดแอนิเมชันร้อง อ่าฮะ ดูก่อนการอัปเกรด แล้วทีละอย่างก่อน ไอเนี้ย เดี๋ยว โอ้โห ไม่แนะนำให้กดนี้เสียงดัง <laughs> โอ้โห มันจะห้วยขนาดนั้น อ่ะ กดกัด โอเค หัวโมง มองกลับ โอเค มองตรง มองตรง แล้วอะไรที่ยังต่อสู้กับเหมือนเดิมนี่เหมือนเดิม อ่ะฮะ มี โอเคแต่ดีไซน์เข้ามันรถถังเลยเว้ยดีไซน์ เดี๋ยวทำไปไม่ได้วะ What อ๋อ ก็รู้ทำไมไม่มีอันนี้ใช่โอเค ได้ละกันเตะไปทางซ้าย จึ้งโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยเตะทำไม หัวธนูโอ้แอนิเมชันเยอะจัดคนตัวนี้ ได้รับการเผาเป็นเปลวไฟสีฟ้าเหมือนเดิมอันนี้ระเบิด ระเบิดกระบูม ได้รับการผลัก ปังนี่ อันนี้เป็นไงเลยอันนี้คือระเบิดเวอร์ชันไหน อุ้ย ยังไม่ได้ลองแอนิเมชันเลยโคตายแล้วกดผิด โอ้โห ทุกคน ยังไม่ทดลองแอนิเมชันเลย ชีวิตโอ้ย เวรกรรม เวรกรรมจริงๆเวรกรรมจริงๆ ไอ้แม่เย็ด ต้องเป็นไม่เลยโอ้ อุตส่าห์จะมา test ทั้งไง โอ้25 วิ เฮ้ย อดเป็นเลย25 วิโอเคก็ผมเสียดายอะตัวเนี้ยมันเท่แต่ พระเจ้าช่วย ยังไม่ได้ลองแอนิเมชันอะไรเลย อ่ะมาแล้ว ถูก ต้องวางแม่เดิมอีกตัวขอโทษทีเมื่อกี้มันเป็น เดี๋ยว มึงช่วยหยุดยิงดิไอสัตว์โอ้ ลูกคำล่ามาแล้ว อย่า มึงนี่ กำลังทดลองแอนิเมชันอยู่โอ้โห แต่ไม่ลองแอนิเมชันก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่กำลังไอ้นี่อยู่มายิงเฉยเลย แล้วก็ช่วยหยุดตามได้ไหม ว้าเกะกะว่ะ เกะกะ ไปสักทีเมื่อกี้ก็ด่าไปทีนึงแล้ว อย่ากดอันนี้เด็ดขาด ช่วยกรุณาออกไปได้ไหมกำลังทดลอง test อยู่ แต่ละยังขึ้น ได้รับการยกขึ้นได้โยนโอเคอันนี้จะ damage อันนี้คืออะไร อัปเกรดลำโพง อู้ เฮ้ยดีไซน์เท่ว่ะ โอเคเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมแบบ เดี๋ยวคุณเดี๋ยว แอนิเมชันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวโอ้ what the fuck อีเด็ก what the อ้าวจะบอกเป็นคนมา มาเฉยเลยสู้ตรงนั้นซะ ไปสู้กันซะ ไปสู้กันซะ คนกำลังจะอัดคลิปอยู่ พระเจ้าช่วยมาลองนี้ดีกว่า เอ้ยลำโพงได้อยู่นะเอ้ยเอาเกียร์อะไร เกียร์อ๋อบูแจ็คแพ็คโอเค อันนี้เป็นอะไร อ๋อเป็นแผ่นเฉยๆอันเนี้ย เป็นแผ่นโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค มาอันนี้อะไรหูฟัง ห้องขอโทษนะครับผม มีการเร่งเครื่องไหมมี ไปที่อื่นแล้ว คนกำลัง test แอนิเมชันอยู่โอ้โห กำลัง test อยู่ดีก็มากวนผมเฉย เจ้า Toilet Camera ไม่ได้เรื่องเลย โอเคมาสักที ทีมห้องน้ำ เป็นไงเป็นทีมแบบดีมาก เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะเล่น ที่ผมจะโพสว่าให้ผมทำคลิปอะไร นี่ แว่น glasses โอ้แว่นเกมเมอร์โอเค เอ้ยมันมาเหรอ ยังไม่มายังไม่มา ใส่หมวกนิรภัย โอเคใช้เวลาเยอะมากมาเสียเวลาเพราะไอ้ตัวนั้นแหละ อัปเกรดไฟ ผมก็ได้ไปที่หนึ่งนะเมื่อกี้ผมได้ทีหนึ่งแล้ว นี่เปิดไฟอู้ โอเคเปิดไฟ เร่งเครื่องเร่งเครื่องนั่นแหละโอ้โอ้ไปดีเซลโอ้โหโย่โอ้สปีดปุ่มเมาบันตะเวนแบมแบแมวเอ้ยบับเบบเบบเบดีเนกาโตอะกเวงาโอ้โหโคตรโคตร speed โอ้โห ความเร็วปกติโอเค โอ้โหแล้วก็ช้าเหมือนเดิม ทำไมมันช้าล่ะ ว่าทำไมมันช้า โอเคช่างมันเถอะ ทำลายอาวุธกลางนี่ช่างดัง บึ้ง มีลำโพงออกแล้วว่าไม่เห็นมีผมอัปเกรดปลดล็อกลำโพงด้านหลัง นี่ บึ้ง นี่เสียงลำโพง คลันเสียง เสียงโคตรดังเลยเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อนมันมืดเอ๊ะใครมาโอเค โอเค ไปเปิดไฟมาแล้ว มันมืด โอเค ก็ วัดใครมา ไม่มี ไม่มี เสียงใครมา ต้องระแวงอะ ระแวง น้องน้ำตีม โอเค ปลดล็อกลำโพง โอเค โอเค ก็มีแค่นี้มั้ง อันนี้ตีม ตรงที่ห้องน้ำขนาดใหญ่ ใช่ไหม เอ๊ะ ไม่มีเหรอ เอาใหม่ดิ หรือว่ามีวะ โอเค ไม่มี ได้เวลาจัดการเจ้าตัวนี้แล้ว แอนิเมชัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตูม อะไรอะ อุ๊ย โอเค ก็คลิปนี้ผมมีแค่นี้แล้ว ผมลาก่อนละ โอเค อย่าลืมกดไลค์ ใคร คนใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาสำหรับคลิปนี้ ผมไปละ ผมเบื่อ